สวัสดีค่ะมากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้านะคะ กับไก่ทอดพร้อมผักนะคะ นี่นะคะแบบสดๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ไก่นะคะน่องไก่นะคะอันนี้น้ำพริกปลาร้านะคะ ค่ะปลาร้า ชัวร์ๆเลยนะคะ มากินกันได้นะคะ มีผักนะคะถั่วแดงนะคะถั่วแดงนะคะ อร่อย นี่ค่ะ อร่อยมากถั่วแบบเนี้ย มันจะกรอบ มีผักชีด้วยค่ะ ชอบกิน ซื้อผักก็ เฉพาะผักก็เกือบ100แล้วค่ะ ผักสดแต่ชอบสีแดงวิตามินดี แช่เย็นเอาไว้ค่ะ มีผักชีไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็ราดไปเลยปลาร้า ปลาร้านะคะ กินกับปลาร้า ใส่แค่นี้นะคะกินที่หลัง ชอบกินน้ำพริกอย่างเดียวมากๆเลยนะคะ กินพร้อมผักเนี่ยกินแบบนี้แหละค่ะเป็นอาหารที่โปรดและชอบ กินแล้วมันก็อร่อย ข้าว เนื้อไก่นะคะ ไก่ทอดนะคะ อร่อย ต้องมีน้ำจิ้มแหละค่ะจิ้มน้ำจิ้มปลาร้าเนี่ยแหละค่ะ กินได้เลยนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยแล้วอร่อยอีกค่ะ ถั่ว กรอบๆจิ้มแบบเนี้ย กินแล้วก็อร่อย ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ